ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปดินเนอร์กับแม่มอร์ฟีนค่ะ
ดินเนอร์กัน เย้ วันนี้ก็จะได้เจอพี่ยูเฟิร์นด้วย
ใช่ เราจะไปดินเนอร์กับแม่มอร์ฟีนแล้วก็พี่โยเฟิร์นนะคะเสียดายพี่มะปางไม่ได้มาเพราะว่าพี่มะปางไม่สบายนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ก็ฝากข้อความถึงพี่มะปรางละกันบอกว่าหายไวๆนะคะ
ใช่หายไวๆนะคะ ไว้มีโอกาสเราจะได้เจอกันใช่
เจอกันอีก
รถหรูมาก
สุด
สวยมาก อยากย้ายบ้านแล้วมาอยู่ในนี้
ๆคือหรูหรากว้างอลังการมาก
ใช่เบาะนั่งสบาย แล้วก็กว้างใหญ่มาก หน้าต่างก็สวย
สวยมาก
ดูไปทางไหนก็สวย
สวยไปหมดเลยค่ะ
วิวกรุงเทพดูดีขึ้นมาทันที
ยังไงก็สักคันหนึ่งให้พวกเรา
<laughs> นั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นทีเดียวเลยละกันค่ะ
ได้ค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เอเชียทิกกับผู้ชนะแคมเปญทั้งสองคนของเราค่ะได้แก่
ฟ้าบาร์บี้ค่ะ
และ
เกรซค่ะ
เสวยทั้งคู่เลยนะคะยูเฟิร์นแอบหมองไปนิดนึงนะวันนี้เพราะว่าน้องบดบังความรัศมีความสวยแล้ว
ยอมวันหนึ่งค่ะแม่ยอม
วันนี้มะปรางนะคะ ติดภารกิจเรื่องสุขภาพก็เลยมาไม่ได้นะคะ ก็อยู่กับยูเฟิร์นนะคะ แล้วก็น้องๆสองคนสำหรับวันนี้เราจะมาคุยเคล็ดลับการคว้ามงทองของมิสแกรนด์สระบุรีกัน จะเป็นยังไงนั้นติดตามค่ะ มาค่ะ นี่ประเดิมค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ คนละถุงค่ะ สวยๆ ลูกสาวแม่ฟีนจะต้องเป็นไงคะ อูฟูนิดนึง เอาเบนซ์ไปรับนะคะ แล้วก็
สุด
แจก Hermès ส่วนแม่ฟีนนั่งมอเตอร์ไซค์วินมาค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่า late แล้ว
เอาแม่
ไม่ค่ะ ตกกระป๋องค่ะคนนี้ มันจบแล้วลูก จบ เอามาให้เดี๋ยวเอามาให้ตามมาให้ที่หลังนะ นี่เอาใหม่เอาโทรศัพท์มา เอาโทรศัพท์มา
เอาใหม่เหรอ
ขอเรียวๆขอเลขบัญชียุ้งมา
เรียว
บัญชีอะไรนะคะกสิกรเหรอคะ
กรุงเทพค่ะแม่
ธนาคารกรุงเทพ
วันนี้ยูว่าเฟิร์นดูเหมือนไม่อยากได้เลยนะ
อะไรนะคะเปล่านะหนูปกติทุกอย่าง
อันนี้คือค่าที่ว่าลืมของฝาก นะคะอันนี้พร้อมโอน
แบบนี้เอาดี
โอนด้วยบัญชี Wisdom
ว้ายแม่
โอ้ย
ว้ายแรงมาก
เท่าไหร่คะ
เสร็จแล้วหนูกลับได้เลยใช่ไหมคะ
กลับได้เลยนะคะลูก
20,000เลยเหรอ
แรงมาก
คือปีนี้ทั้งปีไม่ได้แล้วได้แค่นี้
ดูจับมือกันอยู่แล้วเนี่ยนั่งจับมือกันแล้ว
เดี๋ยวมันน้อยใจแล้ว
หรือยัง เราได้ไปแล้ว
Happy birthday ย้อนหลัง
Happy birthday ย้อนหลังนะจ๊ะ
ขอพูดอะไรหน่อยนะมามียูว่าเฟิร์นถนัดว่าอยู่แล้ว
วันเกิดม้าก็ได้เท่ากันไงก็ต้องให้เท่ากันลูกสาวสองคนมันทวงแต่วันแม่แล้ว
โอเคสวัสดีน้องๆนะคะ
จริงจังเวอร์
แล้วบอกจริงจังมาถึงขำเลย
อ่ะ relax relax หน่อย
โอเค relax
นั่งแบบไหนก็ได้นะคุยกับพี่สบายๆพี่ยูเฟิร์นนะคะรองอันดับ5มิสแกรนด์ไทยแลนด์
เนี่ย
แล้วก็เป็นมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครตอนที่แม่จาก
ค่ะ
ค่ะ
ก็เอางี้แล้วกันหนูอ่ะติดตามทั้งพี่ยูพี่มาแหละอยู่แล้วทีเนี้ยก็เลย ด้วยความที่แบบเห็นพี่ยูพี่ยูมาตลอดว่าแบบประกวดนางงามมาเยอะมากส่วนหนูสองคนเนี่ย คือใหม่มากเลยค่ะบอกเลยว่าใหม่มากเลยอยากจะขอเคล็ดลับแบบว่ายังไง
ได้
คือทั้งเรื่องตั้งแต่เริ่มแรก
การเตรียมตัวแล้วก็
การตื่นเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเราควรจะจัดการความรู้สึกยังไงหรือเคล็ดลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เคล็ดลับเนาะเดี๋ยวจะมาพูดในประมาณว่าแนะนำดีกว่าจากผู้ที่มีประสบการณ์ที่ประกวดกับแม่ ในรอบมิสแกรนด์กรุงเทพ
ต้องบอกว่ายูเฟิร์นเป็นตัวเต็งมาตั้งแต่เริ่มต้นแต่เป็นตัวเต็งที่ไม่ค่อยได้ดังเท่าไหร่นะตอนแรก แต่เป็นตัวเต็งที่มาดังไม้สุดท้ายตอนเข้ากองแบบทะลุพุแตกเลยดังแบบแซงมะเลย
หนูจำได้วันนั้น
นะตอนที่ก่อนจะเข้ากองเนี่ยยูเฟิร์นเป็นรองมะปรางอยู่ในเรื่องของแบบว่ากระแสต่างๆนานาแต่พอเข้ากองไปปุ๊บเก็บตัวร่วมกันกรุงเทพสระบุรีอ่ะยูเฟิร์นต้องบอกว่าเป็นกระแสมาอันดับหนึ่ง คือกระแสเพิ่งขึ้นตอนเข้ากองก่อนเข้ากองยังดูไม่เท่าไหร่แต่พอเข้ากองคือขึ้นแบบอย่างเงี้ย เป็นมนุษย์ที่ จะเกิดแสงสว่างตอนเข้ากอง
เป็นมนุษย์
คือเป็นปกติอะอย่างการประกวดอะคนทั่วไปก็จะ ก่อนเข้ากองกระแสใครมาคนนั้นก็จะดังในกองไปประมาณนั้น
ก็จะเด่น
ใช่ค่ะ
แต่ยูเฟิร์นจะเป็นคนที่เมื่อไหร่ก็ตามที่เข้ากองแล้วจะเป็นพลุแตก จะ
อืม
อืม
เกิดแม่ยกมาเชียร์จะเกิดกระแสอะไรก็ไม่รู้อ่ะที่ มนุษย์ทั่วไปคู่เข้าประกวดทั่วไปทำได้ยากก็คือการสร้างให้ตัวเองโดดเด่นและโด่งดังตอนเวลาอยู่ในกองประกวดไม่ว่าจะกองไหนเห็นสังเกตกองไทยไหมแกนไทยยูเฟิร์นก็อยู่ดีๆก็จากเงียบๆก่อนเข้ากองก็พลุขึ้นมาเลย
ค่ะ
อืม
หรือว่าในกองแกนกรุงเทพสระบุรีเช่นเดียวกันต้องยอมรับว่ายูเฟิร์นกระแสมาอันดับหนึ่งพอเวลาเข้ากองแล้วด้วยความเป็นมืออาชีพในวงการนางงามแล้วก็ประกอบกับว่ายูเฟิร์นเป็นความสวยแบบ
อืม
ค่านิยมแบบสไตล์ไทย สวยแบบไทยที่คนไทยชอบ
อ่า
อืม
แล้วรู้ว่าจะต้องทำอะไรในเวลาไหนตอนเข้ากองเพราะว่าตัวเองเป็นมืออาชีพ
อืม
อันนี้แม่ก็อยากให้ยุบอกน้องว่าเพราะอะไรยุถึงทำได้ทำไมแบบ มันเกี่ยวไหมว่าก่อนเข้ากองหลังเข้ากองมันจะต่างกันยังไงทำไมถึงกระแสตอนเข้ากองยุวิ่งไปได้ขนาดนั้นเพราะอะไร
อืม เอาในส่วนของมิสแกรนด์สระบุรีของแม่ก่อนเนาะ
ค่ะ
ตอนนั้นก็พี่คิดแค่ว่าแม่ต้องการอะไร ไปตีโจทย์แม่ก่อนคือนางงามทุกคนอ่ะอาจจะชอบว่าแม่เลือกหนูสิคะ เออหนูพร้อมอย่างงู้นอย่างนี้แต่พี่กลับไปคิดว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นแม่อะ ทำไมแม่ต้องเลือกเราอะเรามีอะไรบ้าง1
เราจะต้องการแบบไหน
2 3 4ซึ่ง พี่ไม่ได้ทำแค่การบ้านของแม่ฟีนนะเราต้องกลับไปวิเคราะห์แม่ก่อนว่าแม่อยากได้อะไรใช่ป่ะแต่พี่อะไปวิเคราะห์คู่แข่งพี่ด้วยในปีนั้นตอนที่ประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพ ว่าไอ้คนนี้มันเด่นเรื่องอะไร
ค่ะ
อืม
แล้วก็มาชนกันแล้วพี่ก็จะพยายามปิดรูรั่วให้หมด
ตอนนั้นคู่แข่งคือใครบ้าง
มีพริ้ง
ริง
พริ้งพริ้งก็สวยเหมือนกัน
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
สวยเจอสวยและอะไรที่เราจะ
เออสวยจะสวย ย้ำคำว่าสวยจะสวยสวยจะสว
อะไรอีก
<laughs>
ย
ไอ้สวยอะสวยเจอสวยแล้วยังไงต่อ ก็สวยเหมือนกันนี่แล้วยังไงจะปิดได้อะ
ใครอีก
ไหนดูเรื่องความสามารถสิพิงเขามีอะไรเรามีอะไรเราก็จะพยายามไป ปั้นตัวเองในด้านของ story แล้วก็ความสามารถมาสู้กับเขาอาณาใครโอ้โห
อืม
แบบ เดินมาทีอะ
ค่ะ
เดินดีมากคือโคตรมีความแบบ
เดินดีมาก
beauty queen อะเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
พี่ก็โอเคมาจากเดินสายไปเรียนเดินเลยแล้วก็ลง story สร้างเส้น story เรียนเดินแล้วก็เรียนกับเกือบทุกอาจารย์เลยพี่จะแบบพยายามไปให้หลากหลายแล้วก็ปิดจุดตัวเอง นาใครเดินปังฉันก็ beauty queen เดินปังได้ อันนี้ก็คือสิ่งที่พี่พยายามที่จะปิดรอยรั่วตัวเอง
อืม
เรื่องด้อมเนี่ยอันนี้ก็สำคัญนะพยายามที่จะ หามาให้ได้เยอะๆแล้วก็สร้างคอนเทนต์ให้เขาติดตามอย่างพี่ไปเรียนร้องเพลงเรียนเดินพี่ก็ ลง story
เราก็เหมือนอัปเดตชีวิตให้ทุกคนได้
ลงในด้อม
อัปเดตด้วยแล้วก็เขาเรียกว่าทำคอนเทนต์เล่าเรื่องราวด้วยวันนี้หนูมาเรียนเดินนะคะเขาก็อยากรู้แล้วว่าพัฒนาการของเด็กคนนี้เป็นยังไงเขาก็เหมือน อยากส่งลูกเข้าประกวดคนหนึ่งเนาะมันเป็นความสุขต้องบอกว่าแฟนคลับนางงามบางกลุ่มอ่ะไม่ใช่มีเพียงแค่พี่ๆกระเทยนะแต่มีแม่ๆที่ไม่มีลูกผู้หญิงด้วย
ค่ะ อื
แล้วอยากที่จะส่งนางงามอันนี้พี่เจอมาเนาะมีแม่ๆทักมาว่า
ม
รักหนูมากเลยอ่ะเหมือนลูกสาวเลย
เอ็นดูเหมือนลูกสาว
เอ็นดูอ๋อเป็นแม่ยกแม่ยกแบบนั้น
แม่ยกอันนี้ดีนะเพราะว่าแม่ๆเหล่านี้นี่แหละจะคอย support แล้วก็กดตะกร้าเรา
อืม
เวลาที่เราไปทำอะไรอะลง story ทำคอนเทนต์เข้าไว้ใช่แล้วเขาก็จะติดตามแล้วเขาก็จะรักเราหมดใจ
เขาก็จะ support เรา
ไม่ว่าเราจะทำอะไรเขาก็จะกดตะกร้าเพราะว่าเขารักเราเป็นลูกสาวแล้ว
อืม
อันนี้สำหรับในส่วนของสระบุรี
อืม
ค่ะ
ทีนี้หนูวางเกมยังไงเวลาสมมติเข้ากองแล้วอะ
อืม
วันแรกต้องเป็นยังไงพรุ่งนี้ต้องเป็นยังไง ต้องทำยังไงในกองให้รู้สึกว่าตัวเองน่าสนใจจนทำให้ตัวเองมีกระแสตั้งแต่วันเข้ากองวันแรกยุเฟิร์นจะแบบจะเป็นมนุษย์ที่เข้ากองปุ๊บแล้วแบบ ปึ้งเลยสว่างเลย
สว่างเลยสว่างเลย
ต้องทำการบ้านนะอันนี้เนี่ยพี่ทำมาตั้งแต่เริ่มนางงามเดินสายแม่เรียกได้ว่านางงามเดินสายอะพัฒนาพี่ทำให้พี่มีไหวพริบในการทำการบ้านแล้วก็รู้ว่า
อืม
ถ้า on stage moment เนี้ยอันไหนมันจะพราวอันไหนที่กล้องจะจับเรา
อืม
เพราะว่าเดินสายอะอย่างที่พี่บอกทุกเวทีแหละมันเป็นอะไรที่บางครั้งเราต้องใช้ไหวพริบแล้วก็ประสบการณ์เนาะ พี่ก็จะมีประสบการณ์ตรงนี้เยอะมากเวลาเข้ากองปุ๊บพี่ก็จะรู้แล้วว่า ในรอบชุดชาติพันธุ์ มีอะไรที่จะเอาไปเล่นได้บ้างคือถ้าเดินมาอย่างเดียวสวยๆมันจะได้ไหมวะมันคงไม่ว้าวเรามีจระเข้นี่หว่าเราลองใส่ความนาฏศิลป์ใส่อะไรไปอันนี้ก็
อืม
พี่ๆเขาก็ให้คำปรึกษาได้
เหมือนมีลูกเล่นเพิ่มมานิดหน่อยให้ดูมีแบบให้คนอื่นรู้สึกแบบตื่นตาตื่นใจ
ใช่ ตื่นตาตื่นใจเพราะว่าอะไรรู้ป่ะพี่จะบอกเลยนะว่าในฐานะที่ประสบการณ์มิสแกรนด์กรุงเทพ MGT 01 เนาะ เวลาที่อยู่ตรงนั้นจริงๆอ่ะ มันจะไม่มีเวลาเหมือนเพื่อนๆคนอื่นเว้ยคือทุกอย่างอ่ะกรุงเทพ standby กรุงเทพเราแบบเฮ้ยบางทีแต่งหน้าแล้วเพิ่งเดินมาเพิ่งถ่ายรูปกับทางกองเสร็จอ่ะกรุงเทพต้องไป
แล้วเราเบอร์หนึ่ง
เราก็ต้องเริ่มแล้ว
standby ละ แต่เราอ่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลยเราต้อง on stage แล้วเพราะว่าเริ่มแล้ว5
ใช่
4 3 2ปุ้มเข้าสู่รายการ
เรามิสแกรนด์ไทยแลนด์คือตรงเวลา
ใช่
เป๊ะ
อืม
เพราะ
0.00 คือเวลานั้นเลย
ใช่แม่คือไม่สนใจแล้วทุกอย่างคือคุณต้องเดินแล้วแต่สิ่งที่พี่จะทำก็คือก่อนนอนก็คือ
อืม
พี่จะฝึกซ้อมแบบหนักมาก
ทำการบ้านไว้ก่อน
ใช่พี่จะไม่นอน ตอนที่พี่แบงค์ไปภูเก็ตเนาะแม่เนาะที่เราไปลำ อะไรนะเขาเรียกว่า
ซ้อมกัน
ซ้อมกัน
ซ้อม
ซ้อมหนักมากฝึกฝนฝึกฝนแล้วพี่จะไม่พลาดเลย มันทำให้ช่วงเวลานั้นอะเวลาพี่ on stage ในช่วงของ moment ไหนก็ตามคนถึงจะจับกรุงเทพมาแล้วรอชม
ค่ะ
อ
แล้วคนืพี่ๆพวก
ม
creator TikTok นางงามอะไรเงี้ยเขาก็จะถ่ายยูว่าเฟิร์นมาแล้วเตรียมดูนะเสร็จปุ๊บวันนั้นพี่ก็จะเป็นไวรัลทันทีก็จะมีคนเชียร์พี่
อืม
ตรงนี้แหละเป็นเคล็ดลับก็คือการฝึกฝนในแต่ละ part ในแต่ละอีเวนต์ให้มันดีที่สุด
ให้ มันดีทุกครั้งที่ทำแล้วคน่อื่นเขาก็จะว้าวไปกับเรา
ใช เพราะมีคนติดตามอยู่อีเวนต์ไหนที่หนูพลาดอ่ะอีเวนต์หน้าเขาจะไม่สนใจหนูละ นึกออกปะ
ค่ะ
ค่ะ
ใครจะอยากถ่ายมีตั้ง77จังหวัดซึ่งมันเยอะมากนางงามอ่ะ จังหวัดนี้เดินมา อีเวนต์ที่แล้วก็เฉยๆนะไม่ค่อยเป็นที่ฮิตใน
คือแบบ
อื
TikTok
ม
คือถ้าไม่สว่างมันก็จะค่อยๆหายไป
อืม
ความสว่างเนี่ยสำหรับพี่อะไอ้สว่างเนี่ย มันไม่ใช่เพียงแค่ความสวยนะ แต่ความสว่างมันต้องมาจากศักยภาพแล้วก็ energy ข้างในของเราด้วย
ค่ะ
ซึ่งพี่อะเป็นเดินสายมาก่อนชอบเต้นชอบรำพี่ก็จะใช้ความสามารถแล้วก็บิวคิดการบ้านว่าฉันเดินตรงเนี้ยเดี๋ยวฉันจะต้องทำท่าตรงนี้ แน่นอนแล้วกล้องจะจับฉันแล้วมันจะว้าวแน่มันจะเป็นมีมใน
อืม
TikTok เห็นไหมนางงามสวยๆหน้าโคตรสวยเลยแต่ว่าเวลาเดินอะทำไมแม่งแบบ
มันอยู่ที่การทำการบ้าน
ดูไม่น่าสนใจดูไม่
อืม
ไม่เป็นมีมวะไม่เป็นกระแสวะ นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องคิดอันนี้เหนือกว่าความสวยแล้วก็ความว้าว
คือเหมือน เราต้องทำการบ้านไว้ก่อนว่าเราจะทำอะไรวางแผนเป็น แผนไว้ใช่ป่ะคะ
ใช่สำหรับพี่พี่ทำนะเพราะว่าพี่อย่างที่บอกว่า01พี่ไม่มีเวลาที่จะมารออีก20จังหวัดเดินแล้วก็ ซ้อมค่อยมาคิดค่อยมานึกพี่จะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดเพราะถือว่าเป็นการพลาดทันที
แต่พอพูดตรงตอนแบบ วันออดิชั่นอะ หนูอะตอนที่
อ่ะ
หนูพูดตรงหนูยอมรับหนูตื่นเต้นมากแล้วก็ตอนที่เดินนะคะ
ตอนที่เดิน
ความที่เราอะไม่ได้คิด pattern ไว้ว่าเราจะหมุนตรงไหนเราจะทำอะไร
ไม่ได้เลยอันนี้บอกเลยเนาะ
อืม
แล้วมันกลายเป็นว่าณวันนั้นอะมันเลยเหมือน pose take time เร็วไปเหมือนแบบว่าเหมือนได้ airtime น้อยก็เลยรู้สึกว่าเออเราต้องทำการบ้านแหละอะไรอย่างเงี้ย
คือทุกครั้งนะเวลามีอีเวนต์อะสิ่งที่แม่จะบอกกับแบงค์เสมอเลยคืออย่าปล่อยให้เด็ก
อืม
improvise เพราะสุดท้ายแล้วการ improvise อะมันจะพลาด
มันคือการเสี่ยงที่
ค่ะ
มันคือการ
เสี่ยง
ง่าย
เสี่ยงพี่วิจะบอกเลยว่าแบงค์สรุปเลยว่าต้องหมุนตรงไหนยกเว้นแต่เด็กอย่างยูว่าเฟิร์นไม่ต้องเพราะเขาจะไปของเขาได้เองแต่ถ้า
เสี่ยงมาก
อืม
เป็นเด็กอย่างซูวาเนซ่าเวงอ่ะพี่จะบอกแบงค์เลยว่าต้องหมุนตรงนี้แล้วต้องทำยังไงต่อแล้วต้องไปตรงนี้เดินไปกี่ก้าวแล้วต้องทำท่าไหนซึ่งมิสแกรนด์สระบุรีจะมีซอย่ามาจากอินโดนีเซียซึ่งซอย่า
ค่ะ
อืมสวยอ่ะ
จะเป็นคนดีไซน์แต่ซอย่าจะเป็นคนที่ฝึกหนักแบบว่า
ปวดขาแม่ร้องไห้
ฝึกแล้วให้ ฝึกจนล้มฝึกจนร้องไห้แล้วให้พักแค่5นาที5นาทีแล้วเริ่มแล้วเดินตลอดไม่หยุด
แต่เขาเก่งมาก
แต่ซอย่าทำให้มะปาง improve ตัวเองจากแบบคนเดินธรรมดากลายเป็นเดินดีมากส่วนยูเฟิร์นก็คือเดินดีอยู่แล้วกลายเป็นเดินได้แข็ง
แล้วก็เดินดีมาก
คนที่เดินดี
แรงมาก
โดดเด่นขึ้น
โดดเด่นขึ้น คือทุกๆอีเวนต์อยากจะบอกว่าอย่า improvise ทำอะไรให้คิดเป็น step แล้วให้เป๊ะทำให้คมที่สุดมองตัวเองในกระจกให้คมที่สุดวันออดิชั่นอะพี่เห็นที่หนูยกกระโปรง
อืม
ค่ะ
ตอนแรกอะการยกกระโปรงมันจะดูแบบว่าดูไม่ chill ใช่ไหมดูเขาเรียกว่าอะไรดูไม่ pro
ดูไม่ professional
อืม
แต่ถ้ายกกระโปรงของหนูอะ
เขาน่ารัก
มันทำให้หนูดูน่ารักไปเลยอะ
ดูแบบ
อืม
คือแบบ นึกออกปะดูแบบ
มีการเล่นตาเล่นอะไร
มี
ไหวพริบไหวพริบ
จริตแบบ เออมันกลายเป็นดูดี ซึ่งตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่โชคดี แต่ว่าใน part ต่อๆไปอ่ะ
ค่ะ
บางทีด้วยความที่เรายังใหม่ทั้งคู่
ค่ะ
เราต้องเอาให้คมเลยว่าหนูจะหมุนตรงไหน หนูจะเปลี่ยนสายตายังไง
ได้
มีมุมกล้องตรงนี้แล้วปรึกษาพี่เลี้ยงเลยว่าหนูต้องทำยังไงกับมุมกล้องทุกมุมกล้องหนูต้องเก็บ
ต้องทำยังไง
จะไม่มีการเดินผ่านมุมกล้องโดยไม่มองกล้องเลย อันเนี้ยสิ่งที่พี่
อืม
จะทำให้ได้ใจคนดูอะเนาะ เพราะว่าการที่เรา eye contact กับกล้องอะคนดูจะรับรู้ได้ว่าเราอะทำถึงหรือไม่ทำถึงมะปรางเดินไม่ได้เก่งมากในช่วงแรก แต่ว่ามะปราง feeling หน้าดี เพราะด้วยความที่เขาชอบร้องเพลงใน
อืม
TikTok แล้วแบบ
อ๋อ
อืม
ทำหน้าทำ feeling ใช่
ก็มี acting
เพราะฉะนั้นอ่ะการเดินบนเวทีคือการแสดงอย่างหนึ่ง ซึ่งทุกๆ
ค่ะ
moment ที่เดินอย่างยูเฟิร์นอะดูข้างล่างเป็นผู้หญิงสดใสยิ้มแต่พอใส่ชุดว่ายน้ำเดินยูเฟิร์นกลายเป็นแบบฉันเซ็กซี่โลกนี้เป็นของฉัน
เซ็กซี่มาก
วานิซ่าเว้งบอกคำหนึ่งว่าเวลาที่เดินบนเวทีวานิซ่าไม่ใช่คนเดินดีเลยตอนแรกเดินแทบจะไม่ได้เลยด้วยซ้ำตอนแรกอะเดินแบบแทบไม่ได้เลย แต่บนเวทีกลายเป็นวานิซ่าเดินดีอันดับต้นๆเพราะว่าวานิซ่ามีไอเดียว่าทุกครั้งที่เดินจะรู้สึกว่าฉันกำลังเดินอยู่กลางทุ่งดอกไม้ และเนี่ยมันเป็นวันของฉันมันเป็นโลกของฉันฉันจะมองไปทุกอย่างเลยมั่นใจว่านี่คือ
อืม
ที่ของฉัน
เวทีที่ของฉัน
อืม
ที่เบียร์บอกว่าทำไมแบบว่าถ้าวันเนี้ยฟ้าทำไมถึงต้องมาลุคนี้เพราะถ้าฟ้าไปลุค feel ดาราน่ารัก บอกตรงเลยว่าสู้เกรซไม่ได้ แต่ถ้าวันนี้หนูมาลุคนี้มันคือหนูจริงๆแล้วหนูต้องทำ feel นี้
อันนี้พี่อยู่ค่ะ
หนูคือคนทำงานหนูต้องมาเป็น feel ทำงานเห็นปล่อยรูปมาเริ่มดูเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเริ่มจึ้งขึ้นเริ่มทำอะไรแบบนี้วันนี้พี่แบงก์ก็ชื่นชมในการ
ไม่เป็นไรค่ะ ใครไม่รู้
เปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงในครั้งนี้แล้วก็คาดหวังทั้งคู่ก็คาดหวังทั้งเกรซด้วยแล้วก็คาดหวังของฟ้าด้วยว่า จะเห็นอะไรใหม่ๆในการพัฒนาทั้งคู่เพราะว่าถือว่าวันนี้ในฐานะเวทีแรกก็ทำได้ดี
อืม
นะครับแต่ก็คาดหวังเพราะว่าวันนี้หนูชนะแคมเปญนี้มาแปลว่าของหนูต้องปล่อยออกมาเรื่อยๆแล้ว
อืม
มันคือการพัฒนาถ้าเราเห็นคนหนึ่งที่กราฟนิ่งอยู่แบบวันนี้จาก0หนูขึ้นมาวันนี้30แปลว่าวันสุดท้ายคือวัน final คือหนูต้อง100เต็ม
ค่ะ
นึกออกไหมลูกแล้วก็การมาเขาเรียกอะไรนะมาประกวดในครั้งนี้ก็ ถามว่าเหนื่อยไหมในต่อไปอ่ะมันเหนื่อยแน่นะครับ
อืม
มันเหนื่อยแน่ก็อาจจะให้เตรียมใจเตรียมความพร้อมในการที่เราจะต้องเป็นนางงามแบบ
อันนี้มันคืออะไรนะคะ
มืออาชีพให้ได้
อ๋อ
แต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถถ้าเราตั้งใจแล้ววันนี้ถ้า
อันนี้ข้างในเป็นอะไร
ต้องชื่นชมว่าทั้งสองคนมากันอ่ะมัน เขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อโอเคได้ค่ะ
มาตรงนี้มันต้องมีใจมาแล้วล่ะนึกออกไหมลูกมาตรงนี้มันมีใจมาในการมาประกวดแล้วก็ถือว่าหนูก้าวข้ามผ่าน สิ่งที่หนูกลัว
ใช่ใช่
มันมาได้แล้วอย่างเงี้ยนึกออกไหมเพราะว่าอย่างฟ้าก็ มีก็ค่อนข้างจะมีขีดจำกัดในการประกวดแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็ถือว่าวันนี้เลือกถูกแล้วและที่มาตรงนี้อย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้มีอะไรก็คาดหวังแล้วก็ให้ฝึกฝนตัวเองเยอะๆมากๆอะไรที่อย่างแรกเลยนะ ต้องชอบก่อนเลย
อืม
ชอบแล้วดูเยอะๆชอบแล้วดูเยอะๆอยากดูชอบอะไรดูเลยดูเราดูเห็นเราดูบอกไปเลยว่าเนี่ยฉันอยากดูนางงามฉันชอบนางงามดูเลยมิสแกรนด์ตั้งแต่ปีไหนทำการบ้านให้หมดดูการประกวดหนูทำเนี่ยหนูมาประกวดเวทีสระบุรีการบ้านอย่างแรกที่หนูต้องดูคือหนูต้องดูตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้
อืม จริง
งานคืออะไรเขาจัดงานยังไงคอนเซปต์พี่ฟีนชอบหานางงามแบบไหน
อืม
ถูกไหมลูก จริงๆพูดตรงๆนะพี่แบงค์ยกตัวอย่างอย่างวาเนซ่าก่อนเลยเนาะเพราะพี่แบงค์คือ3คนที่ทำมาก็คือเป็นคนก็พี่แบงค์เป็นคนดูแลอย่างเงี้ยพี่แบงค์ก็คืออ่ะอย่างวาเนซ่านี่ช่วงแรกๆไม่ได้โดดเด่นอะไรเลย
อืม
ไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรเลยในการมาประกวด
อืม
ถูกไหมแต่พอวันหนึ่ง มาขี่ม้า
อืม
อุ้ยทำไมแบบสวยมากทำไมน้องคนนี้ดูแบบดูสวยจังองค์ลงจังเลยก็เราก็เลยตอนติดตามมาอุ้ยร้องเพลงได้อีกพอมารอบขวัญใจก็ร้องเพลงได้อะไรได้แล้วเราก็มองถึงว่าเราพอความสวยอ่ะทุกคนสวยเหมือนกันแต่คราวนี้มองว่าเราจะไปมองต่อแล้วว่าแล้วคนไหนจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง
องค์ลง อืม
ถูกไหมเช่นเรามี list ไว้เนี่ยข้อไหนติ๊กถูกบ้างใครเอาไปทำดาราได้บ้าง นักร้องได้ไหมเต้นได้หรือเปล่าศิลปินทำได้ไหมนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยมันก็จะมีข้อที่เราต้องมาติ๊กกันอีกทีหนึ่งถูกไหมพอมารอบที่2พอมาปี2ได้ทำ2จังหวัดก็มียูว่าเฟิร์นกับมะปราง
มะปราง
2คนคือ type แตกต่างกันมากในการอยู่ในกองประกวดอันนี้พี่แบงค์พูดตรงๆยุหรอเป๊ะ
อืม
100% นั่งไม่มีหลับขึ้นบนรถปุ๊บคือ นั่งหนีเลย
เขาเป็นนางงาม
นั่งกับพี่แบงค์ด้วยนั่งพอนั่งข้างหน้าพี่แบงค์อยู่ข้างหน้าไงเวลาไปเก็บตัวเนาะพี่แบงค์ก็ได้ไปถามยูว่ายูไม่นอนหรอง่วงก็นอนนะหนูไม่นอน
ไม่มีหลุดสักนาทีเดียว
ไม่หลุดหนูไม่นอนอุ้ยนั่งอย่างนี้เลยจริงนั่งนะหยิบโทรศัพท์ปุ๊บยูนอนเถอะลูกไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวแบบหนูนอนแล้วเดี๋ยวหนูอ้อม
ไม่หลุดเลย พอมีเวลาปุ๊บยุลงรูปปึ๊บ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 มันมืออาชีพอะ
เขาเป็นแบบนี้เลยเขามี ของเตรียมเลยเสร็จปุ๊บพี่แบงค์บอกว่ายุมันจะเหนื่อยนะเชื่อพี่แบงค์เถอะนอนไม่ค่ะ2วันแรกนั่งหน้าตึงเลยพอวันที่3 วันที่3ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วหลับ
คือพี่แบงค์เลยบอกว่าคือยุเป็นคนที่ทำการบ้านอันนี้คือตัวอย่างที่ดี ส่วนเรื่องเวลายุก็ทำได้ดีในการกองประกวดแต่เรื่องเวลาที่เป๊ะมากคือมะปรางนี่จะเป็นหนึ่งในที่ลงมาคนแรกตลอดในกา
เปิด iPad มาปัง
รลงมาทำกิจกรรมหรืออะไรเงี้ยมะปรางจะแบบสมมติ6
วิดีโอคอลมาปังเลย บอกฉัน
โมงตี 5 ตี 5:45นี่มารอแล้ว พี่แบงค์จะพูดอย่างนี้ การเลือกนางงามอ่ะมันไม่ได้ไปเลือกคนที่ดีที่สุดในวันนั้นนะลูก
อือหือ
มันอยู่ที่มันอยู่องค์รวมในการมาทุกอย่างเป็นยังไงหลังถูกไหมหมามีการทำงานเป็นยังไงบางคนอาจจะแบบทำงานดีมาก ความสวยอาจจะแบบความสวยมันทำกันได้ ถูกไหมครับความสวยทำกันได้แต่ความนิสัยในการทำงานกับร่วมกับคนอื่นเนี่ยมันยากถ้ามันไม่ได้มาจากข้างในที่เราทำเป็นปกติในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว อย่างเงี้ยเด็กๆพวกนี้ค่ะโอเคถามว่าดื้อไหมอันนี้ก็พูดกันตรงๆดื้อ เนี่ยนี่ก็ดื้อเขาก็เป็นคนที่ใส่ของเขาก็ดื้อเราก็พูดต้องคุยกันไปประกวดหรืออะไรเงี้ยแต่พี่แบงค์พูดได้เลยว่าก็มั่นใจในระดับหนึ่งว่ากองมิสแกรนด์สระบุรีดูแลดุจนางฟ้าคุณคือเจ้าหญิง อันนี้แบงค์พูดตรงๆ
อยากได้อะไรพี่จะหามาให้หมดถ้าเข้ากองอ่ะพี่จะไม่ปล่อยให้เด็กที่ลำบากหรือน้อยหน้าใครแม้แต่นาทีเดียว
หนูอยากสวยที่ไหนอ่ะเท่าไหร่จัดหนักจัดเต็มเราก็ดูแลให้อย่างดีนะครับก็อยากให้น้องๆแบบฝึกทำกันบ้านถ้าอยากร่วมงานกันอย่างเงี้ยครับวันนี้มีโอกาสมาแบบ exclusive จริงๆในตรงนี้พี่แบงก์ก็รู้สึกว่ามันอันนี้คือใกล้สุดแล้วอะทั้งปกติมันไม่มีใครได้จะมา
พี่จะไม่คุยกับใครเลยนะปกติพี่จะวาง position ที่แบบว่า
อยู่ใกล้แม่ขนาดเนี้ย
หมายถึงว่าถ้ารู้ว่าประกวดปุ๊บอะพี่ฟินจะแทบจะไม่คุยเลย เพราะว่าถ้าไปคอมเมนต์หรือพูดเยอะอะมันจะรู้สึกผู้เข้าประกวดคนอื่นจะรู้สึกว่าไม่ยุติธรรม
หน่อย
ว่าแม่สนิทกับเกรซนะแม่สนิทกับฟ้านะแม่จะวางตัวว่าแม่จะไม่ทักหาไม่อะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ไม่ใช่
สิ่งสำคัญที่อยากจะบอกว่า สิ่งสำคัญที่อยากจะบอกว่าคือ ให้รักสระบุรีเหมือนที่พี่รัก
นี่
เข้าใจไหม ถ้าใครคนหนึงได้มงให้รักสระบุรีเหมือนบ้านตัวเอง ถึงแม้ว่าเราจะได้ไม่ได้ก็แล้วแต่ให้รักก่อน ให้รักก่อนให้เข้าถึงสระบุรีถึงแม้ว่าเราไม่ใช่คนสระบุรีแต่เราได้สายสะพายสระบุรีแล้วเราต้องรัก ไม่งั้นจะไม่มีทางอินเลย กับมิสแกรนด์สระบุรี ใช่ก็คืออยากจะฝากว่า ให้ทำให้มันดีที่สุด ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่คนสระบุรี แต่ตอนนี้เราสะพายเราถือสายสะพายของอำเภอสระบุรีให้ถือซะว่าเราเป็นคนสระบุรีคนหนึ่ง สะโพกคือต้องทำ squat วันละ60 ครั้งและ3เซต
โอเคได้เลยค่ะหนูจะจำแล้วไปใช้เลย
มันจะทำให้กระดูกของเราอะทำงานบ่อยๆแล้วมันก็จะมีสะโพกแม่
โอเค
คือหนูทำ squat มาตั้งแต่ม.6 อะ
แล้ว squat คือแบบ
มันสวยมาก
หนูทำมาตลอด
คือเหนื่อยมาก
ตอนนี้สะโพกหนูอยู่ที่ 38.5 เอวอยู่ที่ 24
หุ่นนาฬิกาตาย
ติดกับยูว่าเฟอร์เลยตอนนี้
อีแบงค์นี่แหละที่รักลูกไม่เท่ากัน
ทั้งวัน
ไว้เจอกันในกองค่ะเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคน
ขอบคุณ
หายไวๆนะลูก
ขอบคุณนะคะ
อย่าลืมอุดหนุนกางเกงยีนนะคะ
จะไปซื้ออยู่
จะช่วยโปรโมทแล้วนะ
บ๊ายบายไว้เดี๋ยวไปอุดหนุนค่ะ
บ๊ายบาย
คือ สำหรับทุกคนพี่ไม่รู้ว่ามองตรงนี้ยังไงนะ แต่สำหรับพี่อ่ะ พี่ภาคภูมิใจมากที่คนดัง แล้วก็มีศักยภาพทั้งสองคน เลือกตัดสินใจลงกับมิสแกรนด์สระบุรีนะ อันนี้คือเป็นสิ่งที่พี่ขอบคุณมากที่เลือกพี่ และสุดท้ายแล้วถ้าพี่ต้องเลือกใครสักคน หรือว่าหนูอาจจะมีคนที่ไม่มงอ่ะ ให้รู้ไว้เลยว่า คือ พี่อยาก support แล้วก็ เรารู้จักกันตลอดไป แล้วถ้ามีโอกาส อยากจับเซ็นสัญญาให้หมด <laughs> ไม่ใช่ คืออยาก มองเห็นทุกคนได้เติบโต และประสบความสำเร็จสักวันหนึ่ง ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เราได้โคจรมาเจอกัน และขอให้การประกวดครั้งนี้ เป็นโอกาสดีๆ ของพวกหนูที่ทำให้ทุกหนูเติบโตในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง ซึ่งสุดท้ายแล้วอาจจะมีคนมงหรือไม่มง แต่วันนี้มันทำให้หนูมีแสงและเติบโตและอาจจะเป็นแนวทางที่เป็น จุดเริ่มต้นที่ไปประสบความสำเร็จเนาะอยากให้ทำทุกนาทีให้ดีที่สุด แล้วก็อยากคิดว่าตรงนี้คือเวทีแห่งโอกาสจริง ๆ ที่ถ้าเราตั้งใจแล้วอ่ะ ผลแห่งความตั้งใจมันจะเกิดดอกออกผลอย่างแน่นอน นะคะ ตั้งใจทำให้ดีแล้วก็ เก็บทุกๆวินาทีหลังจากนี้จนถึงวัน final อ่ะ ให้มีประโยชน์สูงสุด สายตาหลาย ๆ คู่จับจ้องอยู่ แล้วเขาจะรู้เขาจะสัมผัสได้ว่าเราตั้งใจ และ สักวันหนึ่งมันจะเกิดดอกออกผล
พี่อยากรู้ว่า กระแสเต็งมากทั้งสองคนเนี้ยแล้วแบบจึ้งทั้งสองอะกลัวกันเองบ้างไหม เออในใจอะเอาจากใจแบบกลัวกันเองบ้างไหม
ในการแข่งขันใช่ไหม
ถ้าเกิดจะบอกว่ากลัวกันเองไหม ตอนแรกที่ยังไม่เจอเลยอ่ะก็ยังมีคิดอยู่ว่าคู่ต่อสู้เราเป็นใครบ้าง แต่พอได้เจอกันแล้วอ่ะเลยรู้สึกว่าไม่ได้กลัวกันเอง
ใช่ เป็น feel แบบพี่น้องมากกว่า
ใช่รู้สึกว่าเป็นพี่น้อง เพราะว่าน้องก็น่ารักมากใช่ค่ะไม่ได้กลัวกันเอง
พี่น้องใช่ไหมพี่ถามเลยถ้าวัน final อ่ะ พี่ขอนะน้องอย่างเงี้ยยอมป่ะ
อันนั้นยอมไม่ได้
อันนั้นยอมไม่ได้
เพราะว่า
ไหนบอกว่าพี่น้อง
คืออยากจะบอกว่าการประกวดอ่ะมันเหมือนการแข่งขันกีฬาเพราะมันต้องมีเพียงหนึ่งเดียว เราก็เลยแบบทำให้เต็มที่ตามโจทย์ที่สระบุรีให้มา
ใช่เพราะการเรื่องของการแข่งขันก็คือส่วนของการ
อะไรอย่างนั้น ส่วนหนึ่งของการแข่งขัน
ใน part ของ part ตรงนั้นให้มันเต็มที่
ใช่
แต่ว่าพออยู่นอกเวทีการแข่งขันนอกการแข่งขันเราก็เป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่ากังวลไหมก็มีบ้าง
แอบเกรง
แอบนิดนึงนิดนึงแบบ
คือมันต้องมีแบบหวั่นๆกันอยู่แล้วบ้าง แต่ว่าถ้าถามว่ากลัวเลยไหมหรือคิดว่าเป็นคู่แข่งเลยไหมอาจจะไม่ขนาดนั้น แต่ว่ามีคิดหวั่นๆว่าเอ๊ะ วันนี้เธอจะยังไงนะ อะไรยังไงนะ อะไรอย่างนี้
จะเป็น feel นั้นมากกว่า
แต่พอเจอปุ๊บอะเขาน่ารักไง ก็เลยเป็น feel แบบ
น่ารัก
เอ้ย
ไม่หรือเปล่า
ไม่ยอมได้ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ค่ะยอมไม่ได้นะคะ <laughs> นอกจากว่าแม่ซื้อสองจังหวัด
ใช่
แม่
อุ้ย ต้องฝากเนื้อฝากตัวแล้วค่ะ
ไปเดินเกมมาให้ดีอยากเห็นอะไรที่มันสนุกแหละ
บนเป็นหอยได้ไหมคะ
เส้นใช่ปะแบบยัดใต้โต๊ะเป็นหอย
หอย
โอเค ขอให้โชคดีจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ